คืออย่างนี้ครับ
คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเสวนาระดมความคิดเห็นและติดตามสถานการณ์น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อหาทางออกอุทกภัยครั้งใหญ่ให้ชาวอุบลโดยมีนายอดุลนินเปรมประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีดร.กฤษ ศรีวรมาศคณะวิศวกรรมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนายนพาพันเพ็งกรรมการสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีร่วมเสวนา นายอดุลนินเปรมระบุว่าอุบลราชธานีเป็นเมืองปลายน้ำ น้ำจากอีสานจะไหลมารวมที่อุบลราชธานีทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ซ้ำซากจะเห็นได้จากสถานการณ์อุทกภัยใหญ่ถี่มากขึ้นเช่นเกิดขึ้นในปี 2521 ในปี 2545 ในปี 2554 ในปี 2562 รวมถึงในปี 2565 เป็นอีกปีที่หนักที่สุดสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 360,000 ไร่ ความเดือดร้อนกว่า 30,000 ครัวเรือน ประมาณการความเสียหายจังหวัดอุบลราชธานีไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านบาท ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงมาทำงานและบูรณาการร่วมกันอย่างจริงจัง จะต้องคาดการปริมาณน้ำอย่างแม่นยำ โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำต่างๆ เมื่อปล่อยน้ำแล้วพี่น้องประชาชนจะได้รับผลกระทบโดยตรง รวมถึงการพยากรณ์อากาศจะต้องแม่นยำรวดเร็วมากขึ้น ที่สำคัญการเยียวยาจำเป็นต้องทำอย่างเร่งด่วน และครอบคลุมทุกพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย เพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีกลับคืนมา คุณหญิงสุดารัตน์จี้รัฐต้องเร่งสร้างพื้นที่พักพิงให้อยู่ในสภาพที่อยู่ได้อย่างมั่นคง เพราะบางจุดสภาพแย่มาก และพื้นที่ที่ท่วมซ้ำซากต้องจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ 10,000 ทันที ให้มีเงินพอได้กิน ก่อนสำรวจชดเชยความเสียหาย แต่ข้อเท็จจริงพี่น้องบอกว่าท่วมตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ได้รับการชดเชย ปล่อยความเสียหายไว้ไม่ได้ดังนั้นโครงการขนาดใหญ่ต้องมีเพิ่มเติมที่ภาคอีสาน โดยไม่ปล่อยให้พี่น้องต้องเดือดร้อนแสนสาหัส ไทยสร้างไทยจะเร่งรวบรวมข้อมูลเพื่อเปลี่ยนอุบลให้ได้ หากปล่อยไว้ก็เสียหายทั้งทางเศรษฐกิจและสร้างภาวะความเครียด
ไม่ใช่ว่า เขาเก็บสมมุติว่าเขาปิดเลยนะครับ แล้วน้ำแล้งเลยนะ108เนี่ยแก่งสะพือก็ท่วมครับ เขาไม่ได้น้ำเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับเขาเอามาปั่นไฟ